พลิก พลิกข้าวก่อนครับ พลิกข้าวให้อยู่ให้ข้าวที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนให้ข้าวแห้ง นะครับ วิธีพลิกข้าวให้ข้าวแห้ง ทำให้เป็นทางยาวแบบนี้ครับ อากาศจะได้ถ่ายเทเข้าไปในข้าว นี่ครับ <coughs> ทางยาว อากาศจะได้ถ่ายเทเข้าไปในข้าวได้ ข้าวก็จะได้แห้งไวครับ ช่วงนี้ก็ เวลาใกล้จะสี่โมงเย็นนะครับ ก็ใกล้เวลาที่จะ ดึงข้าวมารวมกองกันไว้แล้วก็ปิด ปิดไว้ไม่ให้ หมอก ตอนเช้าหมอกตอนกลางคืน แล้วก็หมอกตอนเช้าลง พอพรุ่งนี้ สายๆก็จะมาตากอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะแห้งก็พอได้เก็บพอดี นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ครับผม